Good morning how have you been fine. You. you always like the sentence I'm fine thank you Never ever said anything e นาะเป็นประโยคเขาเรียกว่าอะไรนะ popular sentence คือเป็นประโยคที่เราทำใหม่มากพวกเราชอบมากใช่ไหมเพราะเราจะยืนตรง I'm fine thank you and you ใช่ป่ะในต้องลอมตอบอย่างอื่นบ้างสิครูพยายามเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วนะเป็นความพยายามที่ยังไม่สำเร็จสักทีตอบอะไรได้บ้าง <laughs> so so อะไรคะ I'm okay what else so cool ถ้า so cool นี่ไม่แบบ so c cool o แบบว่าเจ๋งนะแบบว่าเธอโอ้โหเยี่ยมมากเลยเช่นวันนี้เพื่อนแต่งตัวมา wow you so cool ไม่ได้แบบว่าหนาวเย็นนะแบบว่าเธอเจ๋งอะไรเงี้ยนะคะเป็นสแสดงที่ใช้ใกันในประเทศอเมริกาวันนี้ก็ใช้คําว่า awesome awesome อะไรเงี้ยโอ้ oh, เจ๋งอะไรอย่เงี้ยนะคะเดี๋ยวเราค่อยเรียนไปเรื่อยเรื่องสังเกตโอเค nice to see you today and welcome back take a seat Okay. Good morning, all the teachers and their student at another school. Very nice to see you again, and hope that you enjoy studying English with us. Not only me, but us. us Welcome to study with us. Okay. What we gonna study today is about grandma. When you heard the word grandma, is quite boring. Maybe someone that's like grandma. รู้จักแกรมมาไหมคะแกรมมาคืออะไรนนเองในภาษาไทยคืออะไรคะไวยากรณ์บางคนไม่ชอบนะใช่ไหมพอได้ยินแกรมมาโอ้ยบ oring น่าเบื่อมาก but grammar is just like a basic of English เป็นพื้นฐานของภาษาอังกฤษของเรา you have to learn ต้องเรียนนะคะไม่มีทางเลือกแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไป if you try ถ้าเราพยายามโอเค ready ready if you re ready here we go what we gonna study today I think it's quite easy for you Op oh, sorry p a s t simple tense I t h i n k t ิดว e าค t ณเร i many นม m หลายหลเรียนมาแล้วกี่ครั้งนะเรียน Many many times เรียนมาทำไมบ้าง <c oughs> เรียน sorry เรียนมา <c oughs> บ่อยมากเลยแต่ทำไมต้องเรียนอยู่ Because you will use it quite often นะคะใช้บ่อยมากๆเลยเราก็จะเรียนในเชิงลึกขึ้นหรือวันนี้ครูจะมาทบทวนก่อนนะคะ้เราจะรู้ว่าเราสามารถใช้ p a s t simple tense ควบคู่กับ past tense หรือ tense อย่างอื่นได้ในประโยคเดียวกันนะคะ What our objective today? You can use past simple tense correctly นะคะอยากให้ในักเรียนใช้ past simple tense เนี่ยได้ถูกต้องในภาษาอังกฤษไม่ว่าจะใช้ในการเขียนพูดหรือฟังแล้วรู้เรื่องนะคะภาษาอังกฤษไม่เหมือนภาษาไทยคือภาษาอังกฤษมี tense เข้าใจคำว่า tense ไหมคะมีตัวที่มันถ้าเวลาเปลี่ยน กาิยาจะทำไมคะเปลี่ยนและรูปประโยคจะเปลี่ยนอย่างเช่นคำว่า go คำเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ go went ก่อนยังสามารถเป็น going ได้อีกใช่ไหมนะคะในขณะที่ภาษาไทยคำว่าไปมีกี่คำคำเดียวไปแล้วก็ยังคงใช้คําว่าไปสระไอไม้มไมลัยแล้วก็ป,ป่อป่าซึ่งในภาษาอังกฤษไม่ใช่ so you have to learn ฉะนั้นเราต้องเรียนนะคะว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไร so here we go before we start do you, do you know this person no Me too. Can you guess what's her name? What's her name? Emily Dickinson. Good job. Emily Dickinson. Okay. What was her nationality? What was her nationality? American. How do you know that she was American? Here, right? I'm so sorry. Emily Dickinson was a famous American poet. What does it mean, poet? สุนทรผู้ was Thai poet, What does mean, poet? ว่าดัชนี mean poet กวีนะคะ so Emily Dickinson was a famous American poet so I would like to have a volunteer to read the passage about Dickinson could you please raise your hand ผู้นักเรียนยกกันเยอะมากเลยครูจะให้ใครอ่านดีเนี่ย show me your hands to read it ขอหนึ่งคนค่ะ are you okay นี่พาพรนิ์ your name คุณเป็นมีความสามารถพิเศษนะคะชอบเปลี่ยนชื่อนักเรียนอย่างไรก็ตามนิภาก็ถูกไปแล้ว2ในสามนิพาดา Do you have a microphone? Nope thank you so n i p a d a will read out loud but you read along with her silently understand ครณเคยอธิบายประโยคนี้แล้วแล้วเขาสั่งให้ read out loud คือให้อ่านทำไมคะออกเสียงดังๆถ้า read silently คือเราต้องอ่าน ในใจนี่พาวดาวิ่งอ่าน loud but all of you read silently okay ready three two one go ไปดูที่สไลด์ค่ะเอ็มมารีดิเค็ตส์เอ็มมารีดิเค็ตส์และวัสดุอัฟเฟอร์มัสวัสดุอัฟเฟอร์มัสอเมริกาเพรสดิเค็ตส์และดิเค็ตเลฟฟอร์ม sorry The lived from 1830 to 1886. 18 she was about love, not, not her and Tom. Um, then then watch her but, for this things Okay, thank you. Listen to me one more time. Emily Dickinson was a famous American poet poet. Dickinson lived from 1830 to 1896. She wrote about love. Nature. Okay, go to this word. Nature. Nature. Not nature. Even it's T, but we pronounce ch Nature. Good job, Anton. These were her favorite themes. Again, themes. Good. So Emily Dickinson was an American poet, okay? Did she pass away? Did she die? Yes or no? Or is yes. she still alive? Young with you, mean how do you know that she passed away? Good, because it said that she lived from eighteen thirty to eighteen eighty-six, many, many years ago. Where were you now? Where were you at that time? Sorry. ตอนนั้นอยู่ที่ไหนคะล่อรออยอยู่ Okay. So here we go. The next. Next. l ฟ n t ี้เขอสะสมัครคนอื่นบ้างใครคะเมื่อกี้เวลาเพื่อนอ่านนะคุณจะได้ยินเสียงช่วยเพื่อนตลอดเลยแต่เราไม่กล้าที่จะอ่านต้องฝึกอ่านอ่ะวีระชัย Thank you. Here we go. Emilie Emily Dickinson left and I know so right. She was a because she almost never left her house in Amherst. Amherst. Ma Massachusetts. Massachusetts. When she was at home, she did not see visiting Mr. Angie, only war wow, right. Okay, late. This word pronounced late. Unusual. Recluse. Again, recluse. Recluse. Massachusetts. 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 Massachusetts is a state in USA. Massachusetts. And this word is only and War. Okay, so Dickinson lived in Massachusetts, and Amherst is just like a city—the name of the city that she lived. Okay, so she's unusual life. What does it mean? Unusual life. Unusual life. เป็น have. Emily Dickinson. She was a recluse. What does it mean recluse? R-E-C-L-U-S-E. -E. She liked living alone. She doesn't want to live with you, with her family, but she likes to live uh, Sorry, she liked living alone. Understand? That's the meaning of recluse. Okay. So, and she never left her house. ไม่เคยทำไมคะไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าไม่เคยออกจากบ้านอย่างนั้นเลยนะคือขังตัวไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ยอมเดินทางไปที่อื่นเลยก็จะอยู่ที่นั่นอยู่ตลอดโอเค when she was at home she did not see visitors แปลว่าอะไรคะก็จะไม่เจอไม่มีใครมาเยี่ยมไม่มีใครมาหาแล้วก็ไม่เจอใครเลย and she's a little bit strange she only wore white only wore white dress white blouse white skirt แต่งชุดอะไหมดเลยคะ She so have a unusual life. She has unusual life. Good. So last. ข้อสุดท้ายค่ะอ่ะชิดอานันท์ดีกว่าคุณอยาก letters but other people always address the envelope. Envelope for her during her right only for of her poem appear in prints and this was without her notice or permission. Good job. Thank you. In addition to her poetry, Dixon wrote many letters, but other people always address. Come say Envelope. What does it mean envelope? คู่กัน letter คือตัวเนื้อจดหมายใช่ไหมคะ envelope คือซองจดหมายเก่งมากโอเค so poem or poems คืออะไรคะกรอนนั่นเองในภาษาอังกฤษเรียกว่า poem poems or poems appear in print and t h is read without her knowledge or permission ก็คือประโยคนี้เขาพูดถึงว่าดิคินสันเนี่ยเป็นคนที่ไม่นักเรียน During her life, only four of her poems appear in print. Mm hmm. คือแม้จะเป็นกวีที่มีชื่อเสียงเนี่ยแต่งานที่ได้ทำไมคะ in print ตีพิมพ์เนี่ยมีเพียงแค่เท่าไหร่เอง Four of her mm hmm. แค่สีชิ้นเท่านั้นเองโดยที่ทำไมคะเจ้าตัวทำไม without her permission เจ้าตัวไม่ได้อนุญ,ญาตเจ้าตัวไม่รู้เลยนะคะอาจจะเสียชีวิตไปก่อนก็ได้ That's the story about Dickinson why I choose the passage about Dickinson to teach you ทำไมครูเลือกอันนี้ใครทราบบ้างวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร หัวข้อของเรา past tense Dickinson มีชีวิตอยู่ไหมไม่มีแล้วใช่ไหมคะแสดงว่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเธอเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วอาช่วยครูหา can you please help me to find the verbs in the past from the passage เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วในภาษาอังกฤษเราจะใช้กริยาช่องที่อะไรเด็กๆช่องที่2ใช่ไหมเช่อนอะไรบ้างยกตัวอย่างช่อง2เช่น road อะไรพวกนี้ could you please help me to find the past tense verbs from Dickinson story ช่วยครูหาหน่อยนะคะว่ามี ตำแหน่งไหนบ้างาช่วยกันหาค่ะคำไหนบ้างที่เป็น past tense กริยาที่เป็น past tense ค่ะปลายทางช่วยกันค่ะวงให้ครูหรือจดไว้ของเราก็ได้มีคำว่าอะไรบ้าง how many words กี่คำคะใน passage นี้ที่กริยาเป็น past simple tense ค่ะหากริยาเท่านั้นนะคะ how many one two three or four four are you sure okay we check the answer first atom what's your answer คำแรกของเราคือคำว่าอะไรคะ lift โอ okay. เคคำที่สองมีสมิงคำไหนคะอืม <ord> hmm? อ่ะเพื่อนช่วยหน่อยคำว่าอะไรคะ road โอเคมีอีกไหมมีอีกไหม <Okay. S 1> มีคำว่าอะไรคะเยสินฮอน w o r d มีคำว่าอะไรอีก w o r d s ords, I don't know we check later check your answer ลองดูนะคะคำแรกคือคำว่า was good was is a past word. past tense okay มาจากคำว่าอะไรเอ่ย is good job คำต่อมาคือคำว่า lived okay good the next one wrote and the next one is w o r e okay these verbs are in past เป็นเป็นกริยาที่เป็นช่องที่2หรือผ่านไปแล้วเท่านั้นเอง okay so here we go the next passage ไปดูต่อไปค่ะ how many words กี่คำคะที่เป็น past tense How many words? A lot, maybe. โอเคคำแรกดีกว่าค่ะคือคำว่าอะไรเอ่ยใครได้เอาขอฝั่งนี้บ้าง Was โอเคแม่ครูค่ะนี่เก่งมากแสดงว่าเรามีการเรียนรู้ใช่ไหมเมื่อกี้เจอแล้วเจอซ้ำกัน Was อะไรคะคำว่าอะไร Late. Late good คำว่าอะไรคะ <War. S 1> สองแล้วค่ะคำว่าอะไรอีก w a r what else Did. Did good what else <S Let s check with your answer together late, the first one it come from the word lead L E A D lead คือนำนะคะ okay what else was exactly because you already know คำว่าอะไรคะ Le <ast. S 1> left มาจากคำว่าอะไร leave <ast. S 1> Le L E A V E leave ที่แปลว่าออกจาก okay what else was and did not see จริงๆแล้วมันต้องติดกันพอดีครูขยับบรรทัดนะคะนี่คือรวมเป็นกลุ่มคำเดียวกันคือ did not see and w a r good job so last สังเกตให้ดีนะคะกริยาพวกนี้สุดท้ายแล้วค่ะคำว่าอะไรบ้างอื่น what else wrote okay and put oh, addresses and what else appeared what else we check the answer good wrote okay wrote it's from write ใช่ไหมคะมาจากคำว่า write ที่แปลว่าเขียนคำไหนอีก address ดูง่ายๆสังเกตได้ไงว่า address เป็นกริยาช่องที่2เ e. ติม ed แล้วนี้ล่ะทำไมไม่เติม ed อ,อะ road อะเพราะมันเปลี่ยนรูปอ่ะเก่งมากแสดงว่าเรารู้อยู่แล้ว was and that all หมดแล้วใช่ไหมคะอ่ะฉะนั้นเราไปเข้าเนื้อเรื่องฉะนั้นเรียนพอจะรู้แล้วว่ากริยาช่อง2หน้าตาเป็นอย่างไรใช่ไหมคะจากตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเรียน,นคิดว่ากริยาช่อง2เนี่ยมันทำได้อย่างไรบ้างเปลี่ยนได้ไงบ้างคะหนึ่แรกๆเลยมันก็จะเติม อีนีแล้วมันจะเปลี่ยนรูปเคยเจอแบบคงเดิมบ้างไหมไม่เปลี่ยนรูปใช่ไหมคะมีไหมเช่นคำว่าอะไร hit Cut uh huh. so just review good job so here we go เป็นประโยคแรกค่ะเขาบอกว่าไง